สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอิ๋วมาเยี่ยมชมสวนจันฑกานต์นะคะ
อ้าว <chuckles>
นี่คือเจ้าของสวนนะคะคุณดำนะคะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าอยากทราบว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นอยากสนใจอยากมาเที่ยวอ่ะ
อ๋อได้
ทำยังไงคะ อยู่ตรงไหนคะ
ก็ อันดับอันดับแรกก็มีมีสองช่องทางที่ติดต่อกับเราก็คือทางอ่า
ค่ะ
Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับ ก็ติดตามได้ที่สวนจันฑกานต์นะครับ
อ๋อ
ก็
ค่ะ
สวนของเราเนี่ยที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับเมืองห่างไปแค่หกกิโล
ค่ะ
ครับอยู่ทางนี่เมืองใหม่
และ อ๋อ
สายตะวันตก
ค่ะแล้ว
ติดที่เมืองพอดี
ตอนนี้มีผลผลิตอะไรบ้างคะ
อ๋อช่วงนี้ก็หลักๆเลยก็มีไข่เป็ดไข่ไก่มีผักบุ้งนะครับ แล้วก็กะเพราโหระพา แต่ช่วงนี้พิเศษหน่อยก็คือจะมีกะหล่ำดอกนะครับออกมาสู่ท้องตลาดแล้ว
ค่ะ อืม
วันละสามสิบสี่สิบกิโล
ค่ะ เดี๋ยวถ้าจะเป็นยังไงยังไงนะคะ ก็ติดตามชมได้ในคลิปเลยนะคะ
สวัสดีครับ <chuckles>
นี่นะคะ ให้เพื่อนๆชมดูนะคะ บรรยากาศนะคะ ของสุรินทร์เรานะคะ ต้นไม้ใหญ่ ทุ่งนานะคะ วิถีชีวิตบ้านๆนะคะ แสนสุขใจนะคะ ทางโน้นก็คุณตาคุณยายนะคะกำลังเก็บผักอยู่ค่ะ
เดี๋ยวนะ
สวนจันฑกานต์นะคะ เขาได้เลี้ยงเป็ดไว้ด้วยค่ะ ก็ได้ไข่เป็ดไว้ได้กิน แล้วก็แบ่งขายส่วนหนึ่งค่ะ
แล้วส่วนใหญ่มันเป็นไข่อยู่ตรงไหน อ๋อในเรา
ตรงนี้นะคะจะเป็นสวนที่ปลูกกะเพราโหระพานะคะ ที่อิ๋วเดินไปได้ตรงนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเขาทำเป็นแปลงค่ะ แต่ว่าพอต้นมันสูงนะคะ มันก็ทำให้เหมือนมองไปแล้วเหมือนไม่มีทางเดิน แต่จริงๆแล้วเป็นช่องทางเดินได้ค่ะต้นกะเพราและโหระพานะคะ ของสวนจันฑกานต์ใบค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ เพราะว่าได้ปุ๋ยดีนะคะ ปุ๋ยก็ได้มาจากมูลวัวมูลสัตว์พวกไก่อะไรเป็ดอะไรด้วยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นแปลงกะหล่ำดอกนะคะ เป็นช่องทางเดินเหมือนกันค่ะ อิ๋วไม่ได้ไปทำแปลงเขาเสียหายนะคะ ก็เดินไปตามช่องของเขาตามแปลงค่ะ ก็ส่วนมากแล้วกะหล่ำดอกก็ถูกเก็บไปขายแล้วบางส่วนค่ะ
เนี่ยหลังจากกิ่งนี้คือ
อิ๋วแหวกใบดูนะคะ เพื่อหาดอกกะหล่ำค่ะเพราะว่าถูกตัดไปแล้วเนาะ
โอ้โหนี่ไงอยู่ตรงนี้นี่เอง
มันก็แต่ละแปลงนะคะไม่ใช่ว่าตัดออกเป็นแปลงๆนะคะ
แล้วตัดใช้ยังไงคะนี่ใช้มีดเหรอ
เจ้าของสวนเขาจะดูก่อนค่ะว่า
อ๋อ
กะหล่ำดอกไหนที่พอตัดออกไปขายได้ค่ะ
ทำยังไงอ่ะ
เอาตัวไหนอ่ะ
อาสาธิตให้ดู
เดี๋ยวดูก่อน
อ่ะอ่ะ
เอาที่มันสวยๆที่สวยๆที่อื่นหนูทางนู้น
อันไหนก็ได้
นี่นะคะตัดได้แล้วค่ะ แล้วก็จะใส่ตะกร้าที่เห็นนี่คือเหลือจากที่เขาแบ่งไปขายแล้วนะคะ ดอกกระหล่ำสวยกันหน้าอิ๋วอีกค่ะ นวลสวยเชียว ดอกใหญ่นะคะ ตัดใหม่ๆจากต้นเลยค่ะ
เพื่อนๆคะมาดูมะละกอนะคะโอ้โห คือใหญ่มากดูนะคะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า อ่ะดูนะคะแล้วตรงนี้นะคะที่สำคัญเนี่ยดู เนี่ยค่ะมันเก็บใกล้มือได้เลย โอ้โหนี่นะคะ ไม่ได้ถามพันธุ์เขานะคะว่าเขาปลูกพันธุ์อะไรนะคะว่าเอ๊ะเนี่ยมะละกอพันธุ์อะไรนะคะถ้าใครอยากจะมาเยี่ยมชมสวนจันฑกานต์นะคะก็มาได้เลยนะคะอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ นี่ดูค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ หยิบถึงเลยค่ะขนาดอิ๋วตัวเตี้ยๆนะคะตัวไม่สูงนะคะ โอ้โห ดูนะคะ ดกมากเลยเดี๋ยวดูทางนู้นนะคะว่าเขามีแปลงผักเยอะแยะเลยว่ามีแปลงอะไรบ้าง นู่นทางนู้นนะคะนั่นน่ะ โอ้น่าจะเป็นผักบุ้งค่ะผักบุ้งแล้วก็กำลังไถกลบแปลงนะคะแสดงว่าจะต้องเตรียมปลูกอะไรอีกแน่นอนในนี้ก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะคะเยอะแยะเลย โอ้โหแปลงสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะอุ้ยทางนั้นกระหล่ำดอกก็มีอีกค่ะดูมะละกอ ค่ะรู้สึกฮอลมากค่ะฮอล ตอนที่เคยเคยมาแล้วนะคะครั้งหนึ่งแต่ว่าผลผลิตยังไม่ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ อุ้ยชอบมากเลยค่ะที่มะละกอแบบ หยิบได้เลยอ่ะ ตรงนี้นะคะผลใหญ่มากเลยค่ะตรงนี้ นี่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ โอ้โหแปลงเขาสวยมากเลยนะคะทำได้สวยมากเลยนะคะกระหล่ำดอกอะไรก็มีนะคะตรงนี้นะคะมีหลายแปลงเลยนะคะถ้าแปลงทางนั้นหมดเนาะก็จะน่าจะเป็นแปลงทางนี้จะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นมานะคะ นี่นะคะชะอมตรงนี้ก็มีค่ะชะอม นี่นะคะ นี่ชะอมนะคะแล้วนี่ไข่ เลี้ยงเลี้ยงไก่ไข่นะคะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึง เห็นแล้วว่าสบายดีไหมคะดูสิคะดีนะไก่เขาไม่ตกใจนะคะ นี่ดูไข่นะคะเวลาเขาเก็บได้นะคะนี่เขาจะวางไว้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ โอ้โห เยอะแยะเลยค่ะ อืม อ้าวไก่ไก่ตรงนี้ไม่ตื่นคนนะคะ อ่ะ
ตรงนี้เขาก็จะปลูกยอดอ่อนทานตะวันค่ะ แล้วก็เป็นโรงเห็ดนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่เล่นของเด็กๆค่ะ เหมือนอิ๋วสมัยเด็กเลย มาเทสรถไถดูนะคะ แต่ขับไม่เป็นค่ะ
แต่อู้คนจะไม่เห็นโอยโอยเหมือนหนู โอยแล้ว จ้ะ
เราไม่ต้องกินอยู่
เอ้ย นี่นะคะคะน้าอ่อนค่ะ ขายกำละหกบาทนะคะ อ่อนจริงๆค่ะเพื่อนๆนะคะ มาซื้อได้ที่สวนจันฑกานต์นะคะ นี่นะคะ อิ๋วจะลองมัดดูนะคะ มีแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า กะไม่ได้เนาะ
กะไม่ได้กำมือหนึ่งกำมือเขาบอกหนึ่งกำมือ
จ้ะ จ้ะ กำ แล้วโอ้แต่เรียงสวยอยู่ เขากำมือหนูอ้วนเหรอ
โอ้ยกำน้อย
<laughs>
อ้วนก็น้อย นี่
ค่ะ
กำมือนี้
นี่กำมือนะ
ไม่ได้นับต้นนะ
อันนี้ได้ไหมคะหรือต้องเพิ่มอีกอัน
กำมือหนึ่ง
โอ้เดี๋ยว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 มัดก่อนมัดก่อน อ่า
มืออ้วนอะไรใหญ่แท้
หักหมดครับ <laughs> นี่นะคะได้แล้วนะคะหนุนทางนู้นเขาเรียกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกระหล่ำดอกกันต่อเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ
ใหญ่ สนใจก็มาซื้อได้
เนาะสนใจก็มาซื้อได้